สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดี ดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม สิบเก้านาฬิกาสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับคลิปก่อนหน้านี้เราเคยนำเรื่อง แบ่งความรุนแรงของโรคโควิด สิบเก้า เป็นสามสีมาให้ดูแล้วครับเมื่อช่วงกลางวันวันนี้แหละครับสีเขียวคืออะไรสี เหลืองคืออะไรสีแดงคืออะไรนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาบอกว่าเริ่ม สิบหก มีนาคมนี้ นะครับรัฐบาลให้เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้สำหรับผู้ที่ เป็น ผู้ป่วยโควิดที่จัดอยู่ในกลุ่มสี เหลืองกับแดงนะเข้าเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ฟรีเลยนะครับเพราะว่าเป็นเป็นกรณีฉุกเฉิน ส่วน ผู้ป่วยที่จัดอยู่ในกลุ่มสีเขียวต้องเข้าโรงพยาบาล ตามที่ระบุในสิทธิ์ของตัวเองเช่นบัตรทอง สถานบริการใดก็เข้า โรงพยาบาลสถานบริการนั้นตามสิทธิ์บัตรทองนะครับ ทำนองนี้นะครับส่วน สีเหลืองกับสีแดงเข้าโรงพยาบาลไหนได้เลยแม้ว่าไม่ได้ระบุในสิทธิ์บัตรทองทำนองนี้นะครับตามสิทธิ์ตัวเองเลยนะครับ แล้วก็ ผู้ป่วยที่จะเข้าหลักเกณฑ์นี้นะครับที่เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้นะสีเหลืองสีแดงนั่น จะต้องมีหลักเกณฑ์ก็คือ ต้องมีผลตรวจ เอ ที เค นะครับหรือผลตรวจหรือผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นบวก ข้อที่หนึ่ง จึงจะถือว่าเป็นผู้ป่วยและถ้าจะจัดอยู่ในกลุ่มสีเหลืองสีแดง ต้องมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ร่วมด้วยนะครับเดี๋ยวดูในคลิปนะครับถ้ามีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งดังที่ว่านี้จัดเป็นเหลืองกับแดงเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้เลยเริ่ม สิบหก มีนาคมนะครับฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจไทยรู้สู้โควิดนะครับเราจะแนบลิงก์เพจนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมอ่านต่อเองอีกครั้งครับ เพจไทยรู้สู้โควิดซึ่งเป็นเพจของรัฐบาลนะครับเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีได้ลงข่าวนี้ว่า ผู้ป่วยโควิดเข้าเกณฑ์ยูเซฟพัทต้องมีผลตรวจ เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นบวกร่วมกับอาการดังใดอย่างหนึ่งดังนี้นะครับ หนึ่งครับ หัวใจหยุดเต้น หรือมีสิ่งอุดกั้นทางเดินหายใจเช่น หายใจลำบากเฉียบพลันมีอาการช็อกมีภาวะโคม่าซึมลง เมื่อเทียบกับระดับความรู้สึกเดิมหรือกำลังชัก เมื่อแรกรับที่จุดคัดแยกนี่จัดเป็นสี จัดเข้าเกณฑ์ยูเซฟพัทครับเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับสอง ถ้าไม่ใช่ข้อหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นอาการนี้ร่วมด้วยก็ได้นะครับ มีอาการไข้สูงเกินสามสิบเก้าองศาเซลเซียสมากกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง คือ อย่างที่หนึ่งนั่นจะต้องมีผลผลตรวจเป็นบวกก่อน เอ ที เค นะครับแล้วก็ถ้าร่วมด้วยกับมีไข้สูงเกินสามสิบเก้าองศาเนี่ยเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ จัดเป็นสีเหลืองหรือสีแดงหรือว่าจัดเป็นเข้าเกณฑ์ ยูเซปพลัสนะครับสามารถเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ หรือหายใจเร็วกว่ายี่สิบห้าครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่ หรือออกซิเจนในเลือดเมื่อแรกรับน้อยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือมีระดับออกซิเจนลดลงต่ำกว่าภาวะปกติ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อออกแรง หรือโรคประจำตัว ตัวเปลี่ยนแปลงรุนแรงหรือจะเป็นต้องรับการติดตามใกล้ชิดตามดุลยพินิจของแพทย์หรือในเด็กมีอาการหายใจลำบากซึมลงหรือ ดื่มนมหรือกินอาหารน้อยลง หรือผู้ป่วยมีความเสี่ยง ตามดุลยพินิจของแพทย์นี่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็น เข้าเกณฑ์ ยูเซปพลัส ยูเซปพลัสก็คือเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับสามมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นเหนื่อยหอบหายใจเร็วมีปัจจัยเสี่ยงอาการรุนแรง หรือมีโรคร่วมเช่นเป็นผู้สูงอายุ มีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคปอดเรื้อรังอื่นๆไตเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคหัวใจแต่กำเนิดโรคหลอดเลือดสมอง เบาหวานที่ควบคุมไม่ได้ภาวะอ้วนน้ำหนักเกินเก้าสิบกิโลกรัมหญิงตั้งครรภ์ตับแข็ง ภูมิคุ้มกันต่ำและเม็ดเลือดขาวน้อยกว่าพันเซลล์ต่อไมโครลิตรหรืออื่นๆตามดุลยพินิจของผู้คัดแยกโดยการใช้สิทธิ์สามารถโทรแจ้งหนึ่งหกเก้า โรงพยาบาลจะประเมินอาการและรักษาเบื้องต้นและกรอกรายละเอียดผ่านโปรแกรม พี เอ ของสพช.หากเข้าเกณฑ์ ยูเซปพลัสจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีทั้งนี้สพช.ได้เตรียมศูนย์ประสาน คุ้มครองสิทธิ์ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สอง หนึ่ง หก หก เก้าเพื่อให้คำปรึกษากรณีมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาในการใช้สิทธิ์ รวมถึงสถานพยาบาลเอกชนกว่าสามร้อยแห่งก็ใช้ในการประสานงานกรณีมีข้อ ติดขัดการลงข้อมูลผ่านระบบเช่นกัน การใช้สิทธิ์ ยูเซปพลัสนะครับผู้ติดเชื้อ สิทธิบัตรทองกลุ่มอาการเหลืองหรือแดงยังเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลใดก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายยกเว้นค่าห้องพิเศษหรืออาหารพิเศษ นอกเหนือสิทธิ ประโยชน์ ส่วนกลุ่มผู้ป่วยเขียว ไปรับบริการสถานบริการสถาน พยาบาลปฐมภูมิในระบบบัตรทองได้ทุกที่โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและหากอาการเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีแดงสามารถ ส่งต่อไปโรงพยาบาลเอกชนเพื่อรับการรักษาจนหายได้โดยไม่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเช่นกันรวมถึง สำหรับปัญหาสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ได้ขยายสายเพิ่มเป็น สามพันสองร้อย คู่สายมีสายโทรเข้าลดลงเหลือ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สาย สายหลุดหรือไม่ได้รับสายลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสายหลุดทั้งนี้สามารถ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์สปสช.หรือ ไลน์ แอท เอ็น เอช เอส โอ จะจับ คู่กับหน่วยบริการที่ให้บริการได้รวดเร็วขึ้น สำหรับผู้ประกันตนที่ติดเชื้อโควิดกลุ่มสีเขียวสามารถเข้าโรงพยาบาลคู่สัญญาของประกันสังคมได้ทุกแห่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นโรงพยาบาลที่ลงทะเบียนไว้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจนสิ้นสุดการรักษาส่วนกรณีกลุ่มสีเหลืองแดงสามารถเข้ารับการรักษาได้โรงพยาบาลทั้งของรัฐและเอกชนโดยประกันสังคม เข้าไปร่วมจ่ายทั้งหมดหากมีข้อสงสัยสามารถโทร หนึ่งห้าศูนย์หกกดหนึ่ง เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือ รายละเอียดเกี่ยวกับว่าป่วย ระดับไหนเข้าเกณฑ์ยูเซฟพัทเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ เริ่ม สิบหก มีนาคมนี้นะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ฟังคลิปเราแล้วอ่านแล้ว ฟังฟังอ่านแล้วไม่เข้าใจท่านผู้ชมสามารถอ่านเองที่คอมเมนต์แรกครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ